พรรคชาติพัฒนากล้า ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการโอท็อปหลังถูกอย.เรียกปรับเป็นเงินหลักหมื่นบาท ในกรณีการแสดงสลากผลิตภัณฑ์คลาดเคลื่อนค่ะ นายวรวุฒิอุ่นใจ รองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า พร้อมด้วยนายอรรถวิชช์สุวรรณภักดี รองหัวหน้าพรรค ลงพื้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับผู้ประกอบการโอท็อปที่ถูกเจ้าหน้าที่สำนักงานอย.ปรับเป็นเงินหลายหมื่นบาท หลังพบว่ามีผลิตภัณฑ์ที่แสดงฉลากไม่ถูกต้องและไม่ครบถ้วน โดยย้ำให้หน่วยงานรัฐมองถึงการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการ ให้สามารถแข่งขันกับทุนใหญ่ได้ พร้อมขอให้แก้ไขกติกา เรื่องรางวัลนำจับ หลีกเลี่ยงการกลั่นแกล้ง ย้ำนโยบาย เศรษฐกิจเพื่อคนตัวเล็ก สร้างโอกาสติดอาวุธให้แต้มต่อ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน SME เพราะเชื่อมั่นว่า SME ที่เข้มแข็ง จะช่วยสร้างรากฐานเศรษฐกิจไทยให้มั่นคง
คือเขาบังคับว่าต้องเรียงจาก มากไปหาน้อย นี่มีเนี่ย2%อยู่หน้า3%ผิดแล้ว
อ๋อแค่เนี้ยนะ
แค่เนี้ยโดนปรับ 15,000
ใช่ใช่
อย่าว่าแต่พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดเขาอุตส่าห์พัฒนาสินค้ามาได้ขนาดนี้แล้วนะมีแพ็กเกจดูดีแล้วพอผิดนิดเดียว จับปรับ 15,000 ใครมันจะอยากไปพัฒนาตัวเอง
ไม่เตือนเลย